สวัสดีครับผมนะครับวันนี้บริษัท Lertvilai & SONS จะมาแนะนำนะครับการติดตั้งแล้วก็ประกอบนะครับชุดหุ่นยนต์ robot OTC ไดเฮนจะเป็นรุ่น FD-B6 กับตัวตู้เชื่อมเป็นรุ่น WelBee M350 เดี๋ยววันนี้เราจะมาประกอบแล้วก็สาธิตการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ว่า 1 ตัวเนี่ย unbox กันว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับผม ครับผมหลังจากเรา unpack แกะกล่องเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ต่างๆนะครับของ robot ใน 1 เซตเนี่ยจะมีอะไรบ้างก่อนที่เราจะประกอบเป็นหุ่นยนต์พร้อมใช้งานมาดูกันเลยนะครับ อันแรกก็คือตู้ controller นะครับตัวนี้เป็นตู้ controller รุ่นใหม่นะครับ FD19 นะครับเป็นซีรีส์ใหม่สุดจะประกอบไปด้วยตัวรีโมท Pitch Pendant นะครับตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ touch screen นะครับผมเดี๋ยว ก็จะมีสายนะครับของ Pitch Pendant นะครับมาให้ 8 เมตร เป็น standard set 8 เมตรนะครับพร้อมนะครับอันนี้จะเป็น ปุ่มกดเขาเรียกว่า Operation Box ตัวนี้สายก็จะมาอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับผม Operation Box ก็คือเป็นตัวสั่งงาน หลังจากที่เราเขียนโปรแกรม robot เสร็จแล้วเราก็จะให้ robot ทำตามคำสั่งโดยการกดปุ่มที่ Operation Box ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีในส่วนของหม้อแปลงนะครับ เนื่องจากตู้ controller เป็นสเปคญี่ปุ่น จะเป็นไฟเข้า 200 โวลต์ 3 เฟส ฉะนั้นแล้วเมื่อมาใช้กับไฟบ้านเราเนี่ยก็ต้องมีหม้อแปลงเป็น 380 แปลงเป็นไฟ 200 โวลต์เพื่อที่จะมาใช้กับ controller ตู้ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็น 3 kVA นะครับ แล้วก็ตัวพระเอกของเราเลยก็จะเป็นตัวหุ่นยนต์ ก็จะเป็นรุ่น FDB6 ตัวนี้ ระยะ arm แขนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1.40 เมตรแล้วก็จะมีสาย control นะครับระหว่าง ตัวหุ่นยนต์กับตู้ controller มาให้ที่ 5 เมตร เป็น standard 5 เมตร ถ้าลูกค้าต้องการยาวมากกว่านี้มี standard ที่เป็น 10 เมตร 15 เมตร 20 เมตร ขึ้นอยู่กับเราว่าจะวางตู้ controller ห่างจากตัว robot เท่าไหร่ ลูกค้าบางท่านนะครับวางตู้ controller ยกสูงขึ้นมา เพื่อที่จะป้องกันเรื่องฝุ่นเรื่องการใช้งานนะก็สามารถ request ความยาวสายได้นะครับมาถัดหน้านี้เลยก็จะเป็น roll ใส่ม้วนลวดนะครับ ตัวนี้ก็รองรับลวดม้วน 20 กิโล ถัดมาก็จะเป็นชุด ตัวนี้เป็นตัวขับลวดนะครับ ชุด wire feeder เป็นมอเตอร์แบบ encoder ตัวนี้จะ sync สัญญาณสัญญาณไปที่ตัว controller link การทำงานกันนะครับของตัวมอเตอร์ของ feeder นะครับว่าทำงานสัมพันธ์กับการสั่งงานกระแสเชื่อมหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะสำคัญมากบางลูกค้าก็คือของ OTC เนี่ยเขาจะลิงก์การสัมพันธ์กันโดย encoder เลยตอนนี้เดี๋ยวติดตั้งก็จะแนะนำให้ดูอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตู้เชื่อมนะครับตู้เชื่อมตัวนี้จะเป็นตระกูล WelBee ตัว M350 เป็นซีรีส์ล่าสุดของทางOTC เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์2แล้วนะครับ เดี๋ยวฟังก์ชันซีรีส์2ก็จะมีในคลิปถัดไปในการเจาะลึกของฟังก์ชันตัวนี้นะครับ แล้วก็จะถัดไปก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ สาย interface ระหว่างตู้เชื่อมกับ controller นะครับผมตัวนี้เป็นสาย interface ซึ่งนะครับออกแบบมาสำหรับ OTC โดยเฉพาะก็คือเป็นการ interface กันแบบดิจิตอลเรียกว่า Controller robot กับ controller ของตู้เชื่อมเนี่ยคุยกันโดยระบบดิจิตอลนะครับเวลามีปัญหาหรือมีเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยก็จะสื่อสารกันด้วยระบบดิจิตอลการปรับค่าไฟโวลต์แอมป์ต่างๆนะครับทุกอย่างก็จะผ่านด้วยสาย interface เส้นนี้นั้นเวลาการปรับไฟจาก robot มาหาตู้เชื่อมเนี่ยจะค่อนข้างเสถียรสูงนะครับเนื่องจากเป็นระบบดิจิตอลนะครับเราก็จะมี standard เป็นบอร์ด interface ให้นะครับ I/O นะครับผมเป็น 32 in 32 out นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น relay unit สามารถต่ออุปกรณ์ภายนอก I/O ได้โดยการ hardwire นะครับแล้วก็จะมีตัว torch ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น RT 3500นะครับผมเป็น 350 แอมป์นะครับก็จะ match กับตัวตู้เชื่อมนะครับเป็น Air Cool Torch นะครับผม Duty Cycle ก็ประมาณ 60% Duty Cycle นะครับก็อุปกรณ์ในการยึด torch ต่างๆนะครับแล้วก็สายบวกสายลบสายแก๊สนะครับแล้วก็สาย conduit หรือ conduit แล้วแต่บางที่เรียกนะครับคือสายส่งลวดนะครับสีน้ำเงินนะครับตัวนี้ standard ก็จะมาอยู่ที่ 3 เมตร ก็จะมาต่อเข้ากับตัว roll ม้วนลวดอีกทีหนึ่งแล้วก็ลิงก์ไปหาที่ robot แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะประกอบให้ดูกันอีกทีหนึ่งครับผม ครับก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการประกอบอุปกรณ์ต่างๆของหุ่นยนต์นะครับผมประกอบ torch นะครับผม wire feed นะครับผมแล้วก็ชุด controller อุปกรณ์ในตู้ controller นะครับผมนะครับต่อไปก็เราจะมีการทดสอบในเรื่องของการเชื่อมนะครับ เพื่อที่จะมั่นใจก่อนส่งลูกค้านะครับผมโอเคครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับงานเชื่อม OTC Robot นะครับแล้วก็งานบริการจากบริษัท Lertvilai & Sons นะครับผมสามารถติดตามได้จาก Facebook ของบริษัท Lertvilai & Sons นะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ